อืม
แกสามารถคิดฆ่าลูกตัวเองได้อย่างนั้น
มานี่หน่อย โชว์ตัวหน่อย หนูเบอร์รี่ หนูเบอร์รี่ ชูการ์ไลเดอร์ โชว์ตัวแล้ว เป็นยังไง โอ้ ฉี่แล้ว ฉี่แล้วนะ หนูเบอร์รี่ ชอบฉี่ใส่จังเป็นอะไร ฉี่ไม่มีวินัยเลย มา เดี๋ยวผ้าเช็ด
เขารักพี่แกมากเกิน
มา
เสียใจด้วยนะ แต่นั่นเป็นความจริงไม่ใช่ความผิดแก แม่แกล้งทำเป็นว่าเป็นลูกของ
เนี่ย ฉี่ใส่ทุกวัน
เขาตอกย้ำทุกครั้งตอนที่
อืม แล้วก็เข้าไปในอก เข้าไปทำไมก็ไม่รู้
มีโอกาส
ชอบเข้าไปในอกเหรอ หรือยังไง
ขอโทษ
ถึงเข้าประจำเนี่ย หืม มา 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 เอามาครับ เอามา มา มานี่ ออกมาเลย ออกมาไม่ต้องเกาะ อย่างนี้
แกเรียกเพียงคนเดียวที่ใส่ใจ
แล้วทำไมเขาถึงแกมาปล้นแกไม่ทำประโยชน์กับพวกเขา
อ้วนมากทุกคน
ทำไม
อ้วนมาก
เขาเป็นพี่คนที่ดี
อ้วนแค่ไหน อ้วนแค่ไหน
เขาต้องการผม
อ้วน ตอนนี้อายุสามเดือนแล้วใช่ไหม ตอนนี้อายุครบสามเดือนแล้วครับ อืม
เขาไม่ใช่
อายุครบสามเดือนแล้ว แย่